ผมเจออะไรบางอย่างครับท่าน มีแขน มีขา มีจมูก น่าจะเป็นทอมแอนด์เจอรี่ สงสัยไอ้ทอมมันฆ่า ดูซิว่าเราจะช่วยเหลือเจอรี่ได้ไหม มาดูกัน เจอรี่ไส้แตก โอ้ น่าสงสารเจอรี่ ลาก่อนเจอรี่ ถ้าข้าเจอเจ้าเร็วกว่านี้ เจ้าคงจะได้เข้าพิธีปิ้งย่างตามประเพณีอีสานบ้านเฮา